เดี๋ยวกูไปให้ก่อน
มันพูดไม่รู้เรื่องหรอก
จริงเหรอโอเค
พูดได้มันพูดได้พูดได้
อ่า
บูม
ถ้าเราต้องถ่ายยิงฉุบใหม่ครับ
บูม
เอาอย่าง
อ่ะจัดรายการเออเอา
สวัสดีครับเคยเห็นคนหัวเธอกินวาซาบิเปล่า ต้น มึงแดกไปไงมึงแพ้กูมึงก็แดกไปดีอ่ะ ดูหน้ามัน
<laughs>
เอางอกงอก
กินเข้าไปเอากินเข้าไปใช่ไหม
นรกแน่มึง
กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปจ้า
แม่
ร้องไห้
เอ๊ะอะไรอ่ะใครเอามายังอ่ะ
ใครแกล้งมึงวะ
มันอยู่บนเพดาน
มันอยู่บนเพดาน
มึงไม่ใจเลยโย่
มึงจะเป็น เป็นแมงมุมเหรอ
แหมอีใจ
ลุงเคยกินแล้ว
แล้วไง
ทรมานโคตร
ให้เมียติมได้เหรอ
เหี้ยจะร้องไห้
กูใส่ตรงนี้มันจะออกจากหมด
มันมาแบบเป็นระยะระยะ
ตรงไหนวะ มันจะหลบอยู่ในซอกมึงอะ
ซอกเลย
เออด้านนู้นอ่ะตรงน้ำอ่ะ
อร่อยเวอร์ไอติม
ถ้ามีน้ำใจคนตักเผื่อวะ
อร่อยป่ะ ท้ากลัว
ต้นตีนสมน้ำหน้า
เอาอีกดิต่อยิงจูบอีก
เออนั่นจริงก็เอาดิอีกเอาดิ
ไม่เอาแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวกูแพ้กูไม่อยากแดก
เอาอีกเอาอีก
โยกหัวสอง
มึงอยากให้อีบูมกินเบ้า
เอออยากให้ไอ้วัวกิน
กินก็เล่นอี
เออ
เปล่าเออ
กรอบนึง
ถ้ามึงอยากให้อีบูมกินมึงต้องไปเอามาใหญ่กว่าเดิมเว้ยเชื่อกู
พอแล้วไม่เอาโยโยโยกูไม่เชื่อสุดแพ้
มันเริ่มร้อนแล้ว
เลยติดหน้ามึงอะ
วาซาบิบ้านพ่อมึงร้อนเหรอ
เออมันไม่ร้อนเว้ยมันแค่แสบทรมาน
เคยกินไม่ได้วาซาบิ
โอ้ยหัวโล่ง
หัวโล้น หัวโล้นมึงเป็นอยู่แล้ว
โล่งโล่ง
ออกมาโลก
ไอ้ยังเป็นหัวโล้น
แพ้
มันยังไม่หมดอ่ะ
อร่อยหมดดิ โอ้ย
ไอ้เพดานเขียวอ่ะ
หัวเราะอะไรวะ อ่านอ่านอ่านดูดิ
มันยัง
อ่านอ่านอ่านดูเลยโอ้โห
เอ๊ะ
มันไม่ยอมลงมา
มึงก็กินดิเอาลิ้น
ก็ควรจะกลืน
เออ
เออ
มึงก็เรียนเลยเรียน
ถ้ามึง
ควรจะลิ้นเลียมมากลืนเลย
เพดาน
เอ๊ะ
กูถ้ามีออกนะมีออกนะเฮ้ยออกเฮ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เอ๊ะ
เราคงเป็นห้อง วี ไอ พี ที่เสียงดังที่สุดแล้ว
อยากให้มันกิน
โคกับน้ำโคกับชาลีเหรอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย กูแช่งแม่งเอามาขอน้ำ